เราค้าขายรถจักรยานยนต์มานานมาก ตั้งแต่รุ่นสมัย คุณพ่อ นะแล้วก็มีทั้งรถใหม่รถมือสอง รถรุ่นเก่าๆนะขายไม่ได้ก็เก็บไว้ในโกดังเต็มไปหมด จนแม่ผมบอกว่า ไอ้รถพวกนี้เอาไปขายเป็นเศษเหล็กเถอะ ไอ้ผมก็เลยคิดว่า รถเก่าตัวนี้มันเริ่มมีคุณค่าเพราะคนเริ่มหามากขึ้น ผมก็เลยเอารถเก่าๆที่เก็บไว้เนี่ย มาปัดฝุ่นแล้วก็มาตรวจเช็คให้มันเรียบร้อย มาตั้งโชว์ให้มันเป็น มุมโชว์ที่แบบดูแล้วน่าสนใจ อย่างน้อยให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็ก รุ่นหลังๆได้เรียนรู้ว่า รถรุ่นเก่าๆต่างๆเหล่านี้มันมีความประวัติความเป็นมาอย่างไร ก็เลยเอารถเก่าๆที่เก็บไว้เนี่ยเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่เยอะ ดูจากไอ้ไลน์หรือ Facebook 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น